อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะ วันนี้นะคะนักเรียน ออกใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็ในการเดินทางหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ เพราะว่า ต่างจังหวัดเนาะเขามากันของเราเยอะ เรานี่เป็นหน่วยเขาเรียกว่าหน่วยตั้งรับนะคะตั้งรับสถานการณ์ เพราะว่า คนที่เที่ยวเนี่ยเขาเที่ยวเยอะมากนะคะ อ่าเดี๋ยว ครับผมอ่าเปิดกล้องเลยนะคะ เปิดกล้องเลยก่อนเรียนเนาะเดี๋ยวครูจะเช็คจาก เอ่อคลิปย้อนหลังของเราเองนะคะ ว่ามีใครเรียนบ้างเนาะแต่ตอนสุดท้ายเดี๋ยวครูจะ ขอแคปแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไว้ในให้กลุ่มในกลุ่มนะคะ ว่ามีใครเข้าเรียนในคาบบ้างเนาะ นะคะอ่ะวันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนในบทที่สามนะคะ ย้ายไปก่อนนะ เพราะว่าอีกอีกอันนึงนี่ Scratch เดี๋ยวเราจะมาเรียนในห้องเรียนเอาเนาะเพราะว่าเราเรียนเรื่องการอันนี้ไปละ การเขียนผังอะไรไปหมดแล้วนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือค่ะ น่าจะประมาณบทที่สามนะคะ วันนี้เราเรียนหัวข้อเดียวนะคะ เรื่องการค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต อ่ะ ถ้าจะพูดถึงการค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ย นักเรียนทุกคนอ่ะเคยใช้อินเทอร์เน็ตหมดแล้ว ไม่ว่า <coughs> จะเป็นในการค้นหาข้อมูลหรือค้นหาสิ่งนักเรียนต้องการเนาะ รวมไปถึงในการใช้อินเทอร์เน็ตต่างๆ เนี่ย รวมไปถึงการค้นหาความรู้ ค้นหาสิ่งที่อยากรู้ ค้นหาความบันเทิงต่างๆ อย่างเช่น การเข้าดูวิดีโอ อ่า ค้นหาเกม ค้นหา สิ่งที่นักเรียนอยากรู้ต่างๆนะคะ การค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีเน็ตเราใช้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ ก็คือต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งมือถือหรือว่าเป็น Wi-Fi ที่บ้านเนาะ การติดอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือแบบว่าอ่าในการจ่ายอย่างโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นแบบรายเดือนรายวันอะไรก็ว่ากันไป หรือว่าแบบเติมเงินก็ว่ากันไปเนาะนะคะ หรือว่าเป็นแพ็กเกจเพิ่มขึ้นเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น Wi-Fi นะคะ ก็คือติดอินเทอร์เน็ตใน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 บ้านของเรานะคะ ก็เป็นแบบสัญญาณ Wi-Fi หรือว่าสายแลนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างโรงเรียนของเราก็จะเป็นทั้งสายแล้วก็เป็น Wi-Fi ด้วยนะคะ ก็มีทั้งสองแบบด้วยกันเนาะ โดยการค้นหาข้อมูลเนี่ยนะคะ นักเรียน อ่ะ เรามาดูนะคะ อินเทอร์เน็ตคืออะไร คือเครือข่ายค่ะนักเรียน เครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ครูเคยพูดไปแล้วหลายทีนะคะ ก็ที่ครอบคลุมทั่วโลก อย่างเช่นนักเรียนสามารถที่จะไปค้นหา สมมติว่านักเรียนเนี่ยมีคำค้นที่เป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนก็จะสามารถที่จะได้กว้างหน่อย เพราะว่าถ้าอย่างเป็นค้นหาคำเป็นภาษาไทยเนี่ย มันก็จะได้แค่เฉพาะในประเทศไทยนะคะ หรือว่าคนที่โพสต์เป็นคนไทยเท่านั้น แต่ถ้าเรียนค้นเป็นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันก็เจอหมดแหละนะคะ โดยเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ประเภท หลายประเภทแล้วก็หลายประเทศด้วยนะคะ ก็คือดูว่าแบบอ๋ออย่างเช่นเอาเรื่องอะไรเดีย เอาเรื่องสัตว์ สัตว์ อ๋อนักเรียนรู้จัก อะไรนะสลาแมนเดอร์ไหม เอาที่นักเรียน
รู้จักครับ
บางคนรู้จักและไม่รู้จัก ใครรู้จักสลาแมนเดอร์บ้าง มีไหม
รู้
รู้จักครับ
อ่า
อันที่ยาโมลินั่นน่ะ
มันเป็นแบบไหน เดี๋ยวครูจะค้นให้ดูนะ
ปลาตีนเม็กซิโกครับ
อันนี้เอาไว้
เคยไปสวนสัตว์
ออกซิล็อก
สลาแมนเดอร์ อ่า ถ้าเป็นภาษาไทย
ผมเคยไปสวนสัตว์
มันน่าจะ
อ่า สลาแมนเดอร์
มันชื่อว่า
จริงๆ ทอโซ่เนาะ
ปลาตีนเม็กซิโกครับ
สลาแมนเดอร์ อ่ะ ลองดูต่างกันหรือเปล่า ระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะ สลาแมนเดอร์เนี่ย ถ้าค้นจากรูป นักเรียนดูนะ ถ้าค้นจากรูป นี่ หน้าตามีหลายแบบด้วยกัน
นกสลับ
อ่า ตัวนี้อยู่ในไหน อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เราจะรู้ข้อมูลของสลาแมนเดอร์ได้ยังไง เราดูในวิกิพีเดียก็ได้ ดูในวิกิพีเดียก็ได้ นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ดูพร้อมกันนะ อ่ะ ตัวสลาแมนเดอร์เป็นยังไง มีหลายลักษณะมากเลย ทั้งหลายสี อันตัวใน ในตัวนี้สีดำนะคะ จะอยู่ในไหน มีรูปร่างยังไง เห็นไหม เขาบอกมีสองขา อ่ะ สองขาคู่แล้วก็มีหางด้วย หน้าตาเหมือนลูก ลูกออสยักษ์ ใครรู้จักลูกออสบ้าง ลูกออสคือลูกอะไร
รู้จักครับ
อ่า
หัว
เออ ลูกกบ ใช่ไหม แต่เป็นกบที่มันยังอยู่ในช่วงอะไร ช่วงที่มันยังไม่ ไม่เป็นกบอ่ะ
กำลังเจริญเติบโต
อ๋อกำลังอยู่ในช่วงการเจริญเติบโตนะคะ แต่ตัวของมันเนี่ยค่อนข้างใหญ่มาก เห็นไหม ลักษณะเนี่ยเขาจะอยู่ในน้ำ เห็นไหม มีหางแบบนี้เลยนักเรียน เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดู ปึ้ง เห็นไหม เหมือนกบไหม เหมือนกบที่มัน
ก็เห็นแล้วนะ
กบที่มันยังไม่เป็นกบอ่ะ
บ่ค่อยเหมือนก็ได้นะคะ
เออ กบที่มันยังไม่เป็นกบอ่ะ
เคยเห็นแล้ว
เออเห็นไหม เนี่ย อันนี้คือสลาแมนเดอร์นะคะ ซึ่งในตัวของสลาแมนเดอร์เนี่ย มันก็จะกินอะไรเป็นอาหาร เขาก็จะบอกมาเลยแบบว่า เออ ลักษณะ อะไรเหรอ สามารถอยู่ในระหว่างตั้งแต่ สามเซนติเมตร ถึง สองเมตร โอ้ สองเมตรนี่เรียกว่าใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้ตั้งใหญ่ยินแต่ก็
ใหญ่
แล้วงูใหญ่ขนาด
ใหญ่อยู่
เออ ใหญ่มาก สองเมตรเท่ากับ สองร้อย เซนนักเรียน นักเรียนสูงเท่าไหร่ทุกวันเนี่ย
ใช่แล้ว
เนี่ย ใช่ไหม
ข้อสุดท้าย
นะคะ
หนึ่งร้อย
อ๋อ
ร้อยห้าสิบเมตรครับ
สามเต้าเก่า
ผสมพันธุ์ในน้ำเนี่ย
ร้อยห้า
อาศัย
จ้ะ
ทั้งในน้ำและบนบก เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้คือ สลาแมนเดอร์ ตัวอะไรที่นักเรียนไม่รู้จักอีกอ่ะ
ใช่
สมมตินักเรียนอยากค้นหา อ่ะ ถ้า ถ้าครูเอา สลาแมนเดอร์ โค้ดเป็น search เป็นภาษาอังกฤษ คราวนี้นะ เราดูนะ ถ้าเราค้นเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันต่างกันยังไง
ลองเสิร์ชเป็นปลาตีนเม็กซิโกดูเลยครับ
แต่อันนี้เราจะอยู่ในเว็บไทยใช่ไหม
ครูค่าลายมัน
มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ
เหมือนโต๊ะโกเลย
ถ้าเราเอาเป็นภาษาอังกฤษรูปที่ขึ้นมาเห็นไหม มันก็จะต่างกันละ เห็นไหม เห็นไหม สลาแมนเดอร์ อันนี้คือสลาแมนเดอร์ คล้ายๆกับจิ้งจกนะคะ แต่เป็นจิ้งจกน้ำ เห็นไหม อ่ะ ต่อไป ใครรู้จักอัลปังก้าบ้าง เอาล่ะ
ไอ้อย่างนี้
เอาล่ะ
เคยได้ยินชื่อครับ
ผม
แต่มันแต่มาพูดจักไอ้รูปร่างมัน
อัลปังก้า นี่
มันคือตัวเองครับครู
ตัวที่น่ารักที่สุด
เอาปากกาลูกเอาเอาปากกาด้วยนะครับ
ครูชอบ มันอยู่ในการ์ตูนด้วย
อ๋อกะลุมจอก
ที่มัน ที่มันเทรนรายได้ครูรู้จักครับรู้จัก
นี่
รู้จักสักตัวครับ
ครับ เจ้าครับ
อารุมเจ้าเหรอ เออ นี่คืออัลปังก้า
มันสามารถถุยน้ำลายได้ครู
เออ มัน เงี้ยได้ มันเป็นสัตว์ที่ชอบความอะไรสะอาดใช่ไหม อ่า แล้ว
ครับ
อัลปังก้าเนี่ย อัลปังก้าเนี่ย อยู่ในวงของอะไร เขาเขียนในนี้ อยู่ในวงของอูฐ อ่า อยู่ในตระกูลเดียวกับอูฐเนี่ย มีลักษณะคล้ายคลึงอูฐและยามา เห็นไหม พอคิดคำว่ายามาปั๊บ เห็นไหม ยามาเหมือนตัวนั่นแหละ ตัวไทยใหญ่อะนักเรียนของเขาว่าอย่างไร ตัวที่มันเชิดสิงโตไทยใหญ่อะ ตัวอะไรอะ ตัวที่เขาเอาไว้ตอนปีใหม่อะ
ไม่รู้
ที่เขาเอาไว้เชิดที่มันเป็นตัวเหลืองๆอะ เหลืองๆ ที่
อ๋อโตเหรอครับ
สิงโตครับ
เออ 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 เหมือนไหม
ใช่สิงโต
สิ เทศกาลจีนครับครูโตครับ
บัจเจจีน เมืองเนี่ย
อปียปียปียปุสตาลปัสโตปีเซล
ที่มันเป็นเชิดอะไรอะ เชิดอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่สิงโตที่มันเป็นของบ้านเราอะ นั่นแหละ เออ อันนี้คือยามา ตัวยามา
ครับเชื่อสิงโตนะครับบ้านเราครับเชื่อสิงโตนะครับ
โตครับ
เออ
โต
นั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็จะบอกอ่ะอยู่ใน
โตครับงาน
อยู่ในไหน อ่ะ อยู่ในเทือกเขาแอนดีส อเมริกาใต้
แอลิน
อ่ะ เปรู ใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะ เขาอ่ะนะคะ นักเรียน ส่วนมากบางคนก็เอามาเลี้ยง หรือว่าเอามาอยู่ในสวนสัตว์นะ เห็น เห็นประมาณนี้นะ ราคาขายกิโลกรัมละประมาณ สามหมื่น บาท โอ้ แพงไหม อ๋อ พฤติกรรมมีเสียงร้องคล้ายเสียงของเสียงแหลมๆ แน่นะคะ ประมาณนี้นะ เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยง สามารถเป็นสัตว์เลี้ยงได้ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คืออัลบังกา
ลาเดเรเต
อ่ะ อย่างนี้เป็นต้น
มันชื่อว่าอัลปากา
ซึ่งนะคะ นักเรียนสามารถค้นหาข้อมูลต่างๆได้นะคะ อันนี้คือครูค้นแบบคำค้นนะ นะคะ อันนี้คืออินเทอร์เน็ตเนาะ โดยการค้นหานักเรียนอาจเรื่องต่อไปที่เราจะพูดกันนะคะ เมื่อกี้ครูพูดก่อนที่มันจะเกิดนะ ก็คือเทคนิคในการค้นหาข้อมูลเนี่ย เรื่องคำค้นวันนี้เราจะเอาแค่คำเดียวนะ คือการค้นหาโดยใช้ keyword นะคะ keyword หรือว่าคำค้นเนี่ยนะคะ จะเป็นการค้นหาโดยการพิมพ์เข้าไปตรงประเด็นกระชับ แล้วก็ตรงตามความต้องการ อ่า โดยการค้นหาแบบตรงไปตรงมาเนี่ย สมมุติว่าครูอ่ะ เอานะ ครูเนี่ย
นี่
จะค้นคำว่า
ที่ชอบ
ดอก
มาน้
อ่ะ ดอกก่อน อ่ะ ดอก
และ
อันนี้คือคำที่กว้างไหมนักเรียน
ของจีน
ดอก
เหลือ
ำว้าว
กว้าง
ว้าว
ครับ
พอค้นออกมาก็จะเป็นดอก
จาง แห้ง
อะไรต่างๆมากมายอ่า
แห้งแห้ง
ดอกต่างๆมากมาย
ที่
สมมติครูบอกว่า ดอก เอาดอกอะไรดี ดอกทานตะวัน
มัน
อ่า
จะจำ
มันก็จะเจาะ เขาจะเรียกว่า
น่ารัก
keyword ก็คือเป็นคำที่เจาะมา อ่า ดอกทานตะวันเป็นยังไง อ่า อันนี้มีประวัติดอกทานตะวันด้วยนะ ดอกทานตะวัน เนี่ย มาถึงปั๊บ ถ้าบ้านเราเรียกดอก
ป่า
บัวอะไร
วัวพัด
วัวผัด
เออดอกบัวผัด
วัวพัด เต็มหม้อเลย
นี่ นี่นะคะ ดอกบัวผัดเนี่ยเป็นพืชเดียวกับนี่เป็นอยู่ใช้ในว่ากันไปนะคะ แล้ว เอ๊ะถ้าเราจะเอาไปให้ จะเอาดอกทานตะวันเนี่ยไปให้สาวอัลโลเคยเห็นเขาเอาไปให้ยินดีกันไหมเลย ความหมายของดอกไม้ สมมติเราจะเอาเลือกความหมายของดอกไม้
เห็นทำมาอย่างแตก
อ่า ว่าดอก
ความหมายของ
อ่า สมมติอยู่ดีจะเอาไปให้สาว จะเอาไปยินดีกับเขา อ่ะ ความหมายของดอกไม้แต่ละดอกอะแปลว่าอะไร โอ้ คราวนี้เราก็มาดู เอ๊ะ ดอกทานตะวันมันแปลว่าอะไรนะ สมมติว่าเราบอกว่า อ่ะ ดอกกุหลาบ นี่ ดอกกุหลาบแปลว่าอะไร รัก นี่ใช่ไหม เออ ดอกอะไร
สี่กุมภาพันธ์สี่กุมภาพันธ์
เออดอกเบญจมาศแปลว่าอะไร เนี่ยเห็นไหมมันจะมีความหมายนะ อ่ะ ดอกเบญจมาศเพื่อแสดงถึงความรักใคร่ชอบพอเนี่ย ดอกคาร์เนชั่นเนี่ยเห็นไหมสีนี้แปลว่าอันนี้ สีนี้แปลว่าอันนี้ คราวนี้เรามาหาดอกทานตะวันคุณมีไหม
หิวนมผงนะครับครูหิวนมนี่เลยคาร์เนชั่นอ่ะ
เออ นั่นแหละ มันคนละคาร์เนชั่นไหมล่ะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูความหมายของดอก ทานตะวัน อ่า ทานตะวัน อ่า เรามาดูนะ ความหมายของดอกทานตะวันก็คือเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น มั่นคง รักเดียวใจเดียวอ๋อ
ว้าว เขารักเดียวใจเดียว
อ๋อ
โอ้
แรงกว่าดอกกุหลาบอีกนะ
อ่า
แรงกว่าดอกกุหลาบอีกนะ อ่า
ข้างบ้านมีนะครับ
เออ เอาเด็ดไปเลยเนอะ
เต็มเลย
เด็ดเอาไปพัด <laughs> บัวพัด
เอาพูดอะไรนะปิง
แต่จริงๆอ่ะ ดอกทานตะวันนักเรียนมันจะมีกับแบบ แบบกินได้กับแบบกินไม่ได้ แบบกินได้ที่เขาเป็น
ยอดอ่อนทานตะวันครับกินได้
ใช่ที่มันจะเป็นแบบฝักใหญ่ๆ แล้วก็เขาเห็น เห็นในครูเห็นใน ติ๊กต็อก อ่ะ เขาเอาทุบๆๆแล้วก็ออกมาใช่ไหม
เมล็ดทานตะวันครับครูเมล็ดมัน
เออ นั่นแหละ เป็นแฮมสเตอร์ใช่ไหม กินเมล็ดทานตะวัน
เอาพูดมันครับ
อ่า นะคะ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งตัวเนี้ยเขาเรียกว่าการหา keyword ที่เราต้องการ คือคำนั้นเลย อย่างถ้าสมมติเรากว้างเกินไป อย่างคำว่าดอกเนี่ย มันก็ไม่ได้ตรงจุด รูปของดอกที่เราต้องการใช่ไหม แต่ถ้าเราสมมติว่าเราอยากค้นเกี่ยวกับดอกทานตะวันเนี่ย เราจะเอาอะไร สมมติว่าเราไปค้นหามันก็จะเป็นวิธีปลูกหรืออ๋อลักษณะของมันอะไรเงี้ย แต่เราอยากได้ เอ๊ะ ความหมายของมันแปลว่าอะไร แล้วก็ค้นไปเลยความหมายของดอกทานตะวัน อย่างเงี้ย เป็นต้น อ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนในการค้นคำเฉพาะเนี่ยนะ สมมุติว่าครูเนี่ย พิมพ์ชื่อครูไป อ่ะ ศศิพร เออ
มันหนมีอะครับครู
อ่ะ สมมติศศิพรสุพงศ์ อ่ะ อันนี้ชื่อครูนะ ปั๊บ ครู enter ไปปั๊บ นักเรียนดู มันก็จะมีแค่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม มันก็จะกว้างๆ มันจะแยกคำเลยว่าศศิพรอันนึง สุพงศ์อันนึง สุอันนึง เห็นไหม แดงๆเนี่ย เห็นไหม สุพงศ์เนี่ย แต่ถ้าเราอ่ะจะค้นหาแบบทั้งชื่อคำว่าศศิพรแล้วก็สุพงศ์ก็คือชื่อครูนะ เราก็ต้องใส่ฟันหนูนักเรียน
ครูครับมีครูแต่นะครับ
อะไรนะ
ครูครับไอ้ครูครับไอ้ผู้จัดการโยมเลย
ครูจะทำให้ในคอมพิวเตอร์ครูเอ Google ใช้
เออเนี่ยอ่ะ ปึ๊บเห็นไหม
แสดงครู
ครูค้นว่าศศิพรสุพงษ์
ที่เรียก ฐานะ
แต่ครูใส่ฟันฟันอะไรนะเขาเรียกว่าสายฝนหรือเปล่าไอ้สองจิ๊กจิ๊กน่ะนักเรียนที่มันเป็นฟันหนูนะสองอันหัวท้าย
อ๋อ
มันจะค้นเลยนักเรียนค้นเฉพาะคำว่าศศิพรสุพงษ์
พูดเหมือนคำพูดนะครับ
อ๋อเห็นไหมมีเรื่องอะไรบ้างที่เกี่ยวกับครู
ในครูอะพูดจะทำนั่นนะครับ
เออนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมนี่ก็คือชื่อครูมีแค่สองหน้านี่แหละครูไม่ค่อยเยอะนะ อ่าเนี่ยเห็นไหมอย่างนี้เป็นต้น
ห้องคอมครูเอนะครับผม
เออ
มันเกิดหายังมาเจอตัวเองเลย
อ่ะอย่างเงี้ยสมมติว่าเราจะเอาคำว่าอะไรเดียดอกทานตะวัน อ่ะไม่เอาดอกทานตะวันก็ได้เอาเอาคำที่มันแบบเฉพาะจริงๆอะไรเดีย โรงเรียนสันป่าสักวิทยาอ่ะโรงเรียน
โอ้มีแน่นอน
สัน ป่าสักเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยมันจะมีวิทยาอ่าปั๊บ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีคำว่าโรงเรียนสันป่าสักวิทยาหมดเลยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราเอาฟันหนูออกมันจะเป็นการค้นหาคำว่า โรงเรียนอ่าสันป่าสักวิทยาแล้วก็บางครั้งก็จะเป็นสันป่าสักหรือวิทยาเห็นไหม แยกกันก็มีเนี่ยเห็นไหมมันจะเยอะมาก มันมีโรงเรียนสันป่าสักเยอะค่ะนักเรียนเห็นไหมไปทางโรงเรียนอ่าสันป่าสักวิทยาตืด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 อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมแยกกันโรงเรียนบ้านเห็นไหมบ้านสันป่าสักเนี่ย เห็นไหมถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่ฟันหนูเนี่ยมันจะแยกคำให้เรา
แอครับ
เออมันจะแยกคำแยกคำให้เราแต่ถ้าเราใส่ฟันหนูคือเรา
อ๋อ
ถ้าเสิร์ชหาชื่อตัวเองก็เจอนะครับของโลกเสิร์ชดูก่อน
เอาคำนั้นคำเดียวเลยเฉพาะเจาะจง อ่าเข้าใจนะ เออ วันนี้ ครูจะให้นักเรียนนะคะ ค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่เรียนสนใจ แล้วนำเสนอข้อมูลการค้นหาโดยกำหนดให้มีรายละเอียดดังนี้ นักเรียนเขียนเขียนลงในสมุดนะ แล้วก็หนึ่งชื่อสถานที่ท่องเที่ยว สองสถานที่ตั้งและแหล่งท่องเที่ยว สามลักษณะของแหล่งท่องเที่ยว สี่กิจกรรมที่สามารถทำได้ ห้าแหล่งที่มาของข้อมูลอ่ะคราวนี้เรามาดูว่าชื่อสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอ่ะนักเรียนลองคิดที่เชียงใหม่เอาเชียงใหม่ก็ได้อ่ะมีที่เที่ยวอะไรบ้าง
ดอยอินทนนท์ดอยอินทนนท์
อ่า
วัดครับวัด
มันแจกมันแจก
อ่าสมมติเอาดอยอินทนนท์ก่อนก็ได้
ได้ได้ได้
อ่านักเรียนฟังนะพอดอยอินทนนท์ปั๊บนักเรียนดูก่อนค่ะเอ๊ะดูจากเว็บอะไรดีเราก็มาดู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 ใช่ไหมเอาเว็บแรกก่อนก็ได้ที่เราเจอ สุดมาถึงปั๊บชื่อสถานที่คืออุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เนาะโอ้ยเน็ตจ้าครูเอาใหม่ เอานี่เอา อ่ะ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ปั๊บ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ติ้วๆเลย อ่ะ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ นี่ ดอยอินทนนท์นี่นะ หรือว่าดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นี่นะ เขาถามว่าสถานที่ตั้งแหล่งท่องเที่ยวคืออะไร อยู่ที่ไหน เขาว่าอยู่ที่ไหน หมายเลขหนึ่งศูนย์เก้ามีท่องเที่ยว อ่ะ อันนี้ไม่มี ไม่มีเราไม่เอา อ่ะ ไปหาอีกเว็บนึง เอาที่มันครบๆ อ๋อ ปั๊บ ดอยอินทนนท์ อ่ะ นี่อ่ะ ดอยอินทนนท์ ปั๊บ เอาหลายๆเว็บที่เรียนเลย อ่ะ ดอยอินทนนท์ ชื่ออะไร ชื่อดอยอินทนนท์นี่ก็ได้ พื้นที่อยู่ไหน อยู่อำเภอจอมทอง อำเภอแม่แจ่ม อำเภอแม่วาง อำเภอดอยหล่อ ครอบคลุมไปสามจังหวัด เห็นไหม เขาครอบคลุมไปสามอำเภอ เห็นไหม นักเรียนก็เขียนไป ครอบคลุมจากอำเภอดิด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 แหม เห็นไหม ต่อไปคำถามต่อไป ลักษณะแหล่งท่องเที่ยวเป็นยังไง นักเรียนก็ดูก็ได้ เป็นอะไรภูเขาสูงจากน้ำทะเลเท่านี้ เป็นที่อะไรสูงสุด สูงสุดในภาคเหนืออะไรก็ว่ากันไป นักเรียนก็อ่านมา อ่านมา ปึ๊บปึ๊บ ถ้าไม่มีก็ลองไปอ่านในเว็บอื่นว่าเออมันเป็นลักษณะยังไง เสร็จหลังจากนั้นลักษณะแหล่งท่องเที่ยวเออไปแล้วเนาะ กิจกรรมที่สามารถทำได้ ดอยอินทนนท์มีอะไรบ้าง กิจกรรม กิจกรรมสามารถทำได้
ชมวิวครับ
เรียนก็เสิร์ชมากิจกรรมที่สามารถดอยอินทนนท์ก็ไป
กินลมชมวิวครับ
เดินป่า หรือว่าชมอะไร ดอกไม้ใช่ไหม
กินลมชมวิว
เออ นั่นแหละ เที่ยวแหล่งอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย ดูในวิกิพีเดียก็ได้ อ่า นะคะ เป็น เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะ ตั้งอยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ชื่อที่ชื่อเดิมว่าดอยหลวงไงก็เลยก็เขียนมา เต็ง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 
ดอยหลวงอินทนนท์
เออ เสร็จข้อต่อไปกิจกรรมที่ทำได้ก็คือเดินป่า
<laughs>
หรือว่าชมสวนชมอะไรอะไรทัศนียภาพอะไรก็ว่ากันไป
ชมเขา
เสร็จจากนั้นสุดท้ายมาก็คือแหล่งที่มาของข้อมูลนักเรียนเอาเว็บไซต์นี่ค่ะ
แหล่งที่มาของข้อมูล
เว็บไซต์ที่อยู่ข้างบนนี่นะ wikipedia dot org เนี่ยจดไปเลย แล้วก็เขียนลงในสมุด แค่นี้แหละ
ครับ
ใครติดภาพได้ติดภาพนะคะ ใครวาดได้วาด ให้วาดแหล่งที่แหล่งเรียนรู้ด้วย เข้าใจไหม
ค่ะ
โอ้
ให้วาดด้วยนะไม่เอาแต่ข้อความนะ
ค่ะครับ
นักเรียนให้วาดรูปด้วยอ่ะเดี๋ยวครูเพิ่มตรงนี้ก่อนดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวนักเรียนจะไม่เข้าใจ
วาดรูปง่ายครับผมทำได้ครับ
เออ วาดรูปด้วย แล้วก็ใส่หมดเนี่ย
วาดแล้วครับผม
มันจะเป็นอะไรสั้นๆ อ่ะ วาดรูปด้วยอ่ะ
ไม่รู้วาดก็ได้มั้งครับ
เปลี่ยนพร้อมวาดรูป
ไม่รู้วาดก็ได้มั้งครับ ปิ้นมาได้ก็ครับ
พร้อมวาดภาพ
ได้ได้ ได้
หรือ
ได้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 
หรือติดภาพ
แน่นอน
อ่ะ
น่าจะได้
โอเคนะ
นะ
แหล่งนะ
ครับ
อ่ะ โอเค นี่ อ่ะ เดี๋ยวครูขยายจอแล้ว สำหรับนักเรียนที่ไม่เห็น อ่ะ แคปให้ครูหน่อยนะคะ อ่านี่
ผมแคบแล้วครับเรียบร้อยครับ
อ่า นี่ที่ครูแก้แล้วนะ ที่ครูแก้แล้ว อ่ะ แค่นี้แหละนะคะ ชื่อแหล่งท่องเที่ยวอะไร อ่ะ ชื่อแหล่งท่องเที่ยวนะโอ้เยอะมากเลยนักเรียน
คุณว่าครับแหล่งที่มาข้อมูล
ม่อนแจ่ม
แหล่งที่มาข้อมูลไม่ต้องนี่เหรอครับ
อ๋อ หาในอินเทอร์เน็ต
มีหลายหลายอัน
เอาแค่อันเดียวเอาแค่อันเดียว
หลายอันนี้ก็ครับ
ง่ายมาก เอาแหล่งเดียว มีอะไรอีกอะ เชียงใหม่มีม่อนแจม เอาแค่เรานี่ปางช้าง ปางช้างเนี่ยแกงกืด อ๋อ ปางช้างแม่ตำมาน เอาแม่แตงนี่นะ
ทางพูดมืดป่าครับ
เออ น้ำตกแม่สา สวนพฤกษศาสตร์
ม่อนแจ่มครับ
สวนพฤกษศาสตร์เนี่ยเหรอวะสวนพฤกษศาสตร์
ไกลเกิน
เขาเรียกว่าไง สวนสิริกิติ์ใช่ไหม สวนสิริกิติ์ น้ำตกอะไรที่เราไปเดินทางไกลเขาที่แล้วนั้นนักเรียน น้ำตกอะไรนะ
ตกบุตองครับ
อ่า น้ำตกบัวตอง
ตกบุตอง
น้ำตกหมอกฟ้า นี่ใกล้บ้านเรา
จ้า
เออ ใครจะเอาทะเลก็ได้ อ่ะ ทะเลออกภูเก็ต เนี่ย หาดป่าตอง อีใส่มา ใครอีก ที่เที่ยว
ครับชวนประธานครับ
เออ ดอยสุเทพ นี่ ดอยสุเทพ
เอาดอยสุเทพ
สวนสัตว์เชียงใหม่ อะไรอีกอะ ไนท์ซาฟารี
ไม่นี้ครับ
อะไรอีก ไนท์ซาฟารีมีอย่างอะไรอีกอะ
ใช่ไหม
ฮะ อะไรก็ เออ ไหนมันไข้หัวน่ะ อ่ะ เยอะไปหมด นักเรียนที่เที่ยวอ่ะ แค่ที่เที่ยวเชียงใหม่ก็เยอะแล้วนะ จะเอาตะไปต่างจังหวัดก็ได้ อยากไปต่างจังหวัดที่เคยไป อ่ะ ดอยตุง อ่ะ ก็ว่ากันไป ภูชี้ฟ้าเนี่ย เชียงรายอ่ะ
ประจวบคีรีขันธ์
อะไรนะ
เกินไม่งัดครับครู
เออ เขื่อนแม่งัด
บ้านเราอะ
ประจวบคีรีขันธ์
พัทยา
เออ แต่นักเรียนต้องเขียนสถานที่ตั้งของมันด้วยนะมันจะต้องบอกสถานที่ตั้งด้วยว่า
แตงนะครับ
อยู่อำเภออะไร จังหวัดอะไร เงี้ย ง่ายมาก
เกินไม่งัด
เออ อยู่ไหนอะ แม่แตง ไม่เนาะ แม่แตงหรือว่าแม่ริม หรือว่าแม่ดอยสะเก็ด เขื่อนแม่งัดอยู่ตรงไหน
แม่แตงผมอยู่แม่แตง
เออ อยู่ในเครือ อยู่ในเขตของแม่แตงใช่ไหม แล้วถ้าแม่กวงนี่อยู่ในเขตของอะไรอะ
ครับ
เขื่อนแม่กวงนี่อยู่ในเขตของอะไร ของเราไหม ใครเคยไปเขื่อนแม่กวงห้อง
ไม่รู้ ผมไม่เคยครับ
แม่กวงจะอยู่เส้นนอกกว่าตังไงก็
บ่เคยแล้วค่ะบ่ได้ยินครูบ่เคยได้ยิน
ใช่ ผมเคยได้ยินชื่อครับ
ตังดอยสะเก็ด มีแม่กวงแม่งัดเนี่ย เยอะนะคะ แล้วก็ติดรูปหรือว่าวาดรูปแหล่งท่องเที่ยวมา ถ้าใครวาดรูปต้องระบายสีด้วยนะคะ
แบบผม
มีอะไรอีกอ่ะ โอ้เยอะ วันนั้นครูก็ไปไหนอ่ะ ม่อนแจ่ม ดอย
ครูแอลดีอ่ะ
ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้แอลดี ปะโถ อยู่แต่โรงเรียนเธอมาเห็นหน้าครูนี่แหละ
แม่ล่าครูแอลดีครูมาแอลแถวห้วยกุ๊บกับเพก่อน
เออ ห้วยกุบกับนี่
นานครู
ไป ไปดู
ครูไปนอนแถว
ครูจะมาดี
เหมือนรอนักเรียนมีควบคุมทุกพื้นที่นะครูค่ะ
เออฮะ
โดนเลี้ยวโดนเออ
เออครู
เออ ใครหัว ใครหัวธนวัฒน์
เดี๋ยวหักคะแนนแน่ธนวัฒน์ ห้าม บอบอบอ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวรอโรงเรียนเปิดก่อนนะนักเรียนน่าจะประมาณวันที่สี่ อืม
เนี่ยไปวันที่สี่กับครับพี่
น่าจะเดี๋ยว
น่าจะน่าจะ
รอประชุมอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมาบอก
น่าจะน่าจะน่าจะ
ครูครับผมว่าบ่เปิดหรอกครู
เพราะอะไร
ไอ้แกงก็
มาให้เก่งมันงานนักค่ะมันเลยบ่อยากให้เปิด
เพราะว่าครูขี้โม้
ไอ้แกงปากไป ไอ้แกงต้องปาก
เออเนี่ยไปอูนักแล้วธนวัฒน์ไปคิดแหล่งท่องเที่ยวมา ในเชียงใหม่นี่เยอะมากโอ้มีนั่นน่ะเหรอแม่กำปองเหรอกูก็ไปบ่อย
นะครับประจวบคีรีขันธ์
น่ะ
แน่ก็ครูอ่ะ ละอ่อนอยู่บ้านนั่งปั่นงานวันเสาร์เนี่ยก็ได้ส่วนแอล
บกอนบกอนบกอน เดี๋ยวนี้ครูก็อยู่โรงเรียนนี่เหรอ มีแม่กำปองมีอะไรนะ น้ำพุร้อนเออน้ำพุร้อนที่แถวบ้านเฮานี่น้ำพุร้อนเนี่ยก่อน
พูดเจ็ดสี
น้
โอ้ครูครับผมอุ้มไปซิปห่อผู้ครูไม่ได้ยินกะครู
ำน้ำพุน้ำพุร้อนอะไรอย่างมันชื่ออย่าง
หมูคำจริงแดง
ตกบน
เออเออทำเจียงดาวอ่ะได้ไปเนาะเยอะมาก
ไปไหนก็ไปนะครับ
เออไปไหนก็ไปแม่นถูก
ไล่ชารักษาไล่ชาเรียนเกตก็แม่นนะ
อ่ะ
เจอละเจอละ
ถ้าจะบอก
เจอเฮ้บอย
ถ้าจะบอกเป็นภาษาไทยก็บอกว่าไปที่ชอบที่ชอบไปที่ชอบ
เล่นแล้ว
ไปที่เราชอบเนี่ย
ถ้าฉันสันกำแพงอีลิศไอ้ลิศโอ้ยเหนียว
แม่
ขอเอเวอเรสต์ขอเอเวอเรสต์
เออเอาแหละไปแอลนั่นก็ได้แล้วเขาเอเวอเรสต์ก็ได้ต่างประเทศก็ได้ญี่ปุ่นก็ได้โตเกียวก็ได้
โอ้ครับเขาเขาไอ้วันแรกที่ผมปีนผมเตียวขึ้นไปผมได้
เออเดี๋ยว
ก้าวเดียวนะ
เหรอ
แม่แม่หายใจลำบากจะตาย
เออ
ครูครับมาถึงมาถึงเก้า
สามสาม
ครูครับยังมาถึงเก้า ยังมาถึงเก้าเตื้อไอ้ไก่ ล้มแล้วครับ
เอออันเมื่อใดจะ
น่าน่าหายใจลำบากจะตาย
เก่ง ถ้ามาถึงเก้าแล้วจะถึงสิบเมื่อใด
อะไร
เออ
เฮ้ย
สมองเก่งสมองเออ
เฮ้ย
ครูครับงานครบหรือยังครับครูงานมีมกเรียนมาก่อนครับ
ครับวันนี้งานมีเท่านี้แต่เออเดี๋ยววันนี้สองทุ่มจะอัปเดตอันนี้ให้เด้ออัปเดตของเทอมนี้นะคะ
ไม่ยังเจ้า บอก status บอก status
เออบอกสถานะ status ของของเทอมนี้
บอกตอนทักไปหา บอสของครูเปื้อน
บวกกับเทอมที่แล้วให้นะเดี๋ยววันนี้จะไปแก้ละเนอะก่อนสองทุ่มพยายามส่งงานให้ก่อนสองทุ่มจะได้เห็น status ล่าสุดนะ เดี๋ยวเนอะครูตั้ง
สันกำแพง
เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเนอะเดี๋ยวครูตั้งอัลบั้มงาน
status คนโสดกะค่ะ
อะไรนะ
status คนโสดกะค่ะ
เออ
น้ำอิง
status คนโสดนั่นนะเนี่ยครูก็โสดอยู่เนี่ย เศร้ามาก
เป็นเลย
เธอเขาเนี่ยเดี๋ยวก็โพดเพ้ออย่างก็บ่ฮู้
ครูได้เล่นไหมครูได้เล่นไหม
อย่างพวกผมเพ้อ
โพดเพ้อคนโสดอกหักอย่างก็บ่ฮู้โอ้
โอ้ผมไม่ได้เพ้อ แม่ข้าอีติ๊กหัวตีมัน
เดี๋ยวครูตั้งอัลบั้มนะคะ เดี๋ยวครูตั้งอัลบั้มนะ บอกว่าส่งงาน
สมัยนี้หาแฟนเป็นว่าเล่นเลยครู
เออ ครบสามวัน เลิกสองวัน ครบใหม่ แหมสามวัน
นั่น บางคนบางคนยังแบบมันลูกไม่
วันได้เหรอครู
ผมหาครูอายุเจ็ดขวบหาแฟนในเฟซบุ๊กอีกว่ะ
เออเนี่ยตลกไง
Number one
อ่ะ ตั้งชื่อว่าส่งงานแหล่งท่องเที่ยวนะ
มั่ว
เหมือนในติ๊ก
อ่ะ ตั้งว่าส่งงานแหล่งท่องเที่ยวนะ อ่ะ แคปแล้วใช่ไหมหน้านี้ เดี๋ยวครูจะได้ไปอัพวิดีโอให้นะ
ค่ะโอเคครับ
อ่ะ โอเค อ่ะ ขอเปิดกล้องหน่อยค่ะ เดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอ ตอนนี้สามสิบเจ็ดคน เดี๋ยวเช็คชื่อซะหน่อย อ่ะ สุริยะอยู่หน้าแรกนะคะ เปิดกล้องค่ะ มีธนวัฒน์ สุริยะ ธัญชยานีวราวุฒิ อยู่หน้าแรกหมดเลยนะ น้ำปิงเนาะ ศิรัชยา ธนพร เปิดกล้องค่ะ เก่งมา ณัฐชัย ไอวินคุณากรมาเปิด อ่า ตองเปิด อ่า ไอติม อาทิตยา แล้วก็ไมค์ อ่า เปิด ฟุก ลูกเกด พิก แล้วก็เนี่ย อ๋อ พิชดา พิชดา อภิญญา ใครนี่ อ๋อ ณัฐฐา
เอ๊ะมันยังเติมได้กูว่า
ณัฐพร ณัฐพร เปิดกล้อง เออ โออยู่โรงอาหารก็นี่ ราชานนท์ แล้วก็สพิชยา อ่ะ อยู่หน้าแรกนะจ๊ะ มา อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค หน้าแรกนะ อันนี้หน้าแรก อ่ะ โอเค ต่อไปหน้าสอง หน้าสองมีไม่กี่คน มี โห เธอชื่อมนทากะ หรือว่าชื่อโทรศัพท์แม่เธอ
ไอ้นิกกี้คิงเอ้ยนิกกี้ว่ะ
นิพาพรนี่คือใครนี่ทำไมรูปเป็นแบบนี้นี่
ไอ้วินคิงก็เอาคุณตูมาอยู่กับคิงกู้คาบเลยอ่ะ
นิพาพรนี่คือใครลูก
ให้โทรศัพท์แม่ครับโทรศัพท์ผมครับ
มาวินเป็นสลิมมาวินเป็นสลิมมาเอามาวินเป็นสลิม
อ๋อ อ่ะมา ธินกิจ มนทาทิพย์ มา สุวิชดา
นี่นี่เดี๋ยวเปลี่ยนมาคนไว้ให้แบบ
อดิว มา แล้วก็อันนี้ เออนะอ่ะ สุวิชดา แล้วก็อาซึมะนี่คือใคร อาซึมะ อ่ะ อ่ะ หนึ่ง สอง
ธีรพัฒน์ครับ
อ่ะ โอเค ธีรพัฒน์ อ่ะ โอเค มา หนึ่ง สอง สาม ไล่เก่งมันเนี่ยมาโผล่มาหน้าสอง เดินไปเสาะหาธีรพัฒน์เมื่อกี้ธีรพัฒน์ก่อนนี้ธีรพัฒน์หาย อ่ะโอเค อ่ะ นักเรียนเปิดกล้องค่ะ เอา เดี๋ยวไปทำงานนะคะ แล้วก็เจอกันในอาทิตย์หน้านะคะ นักเรียน นะคะทำงานแล้วก็ส่งด้วยนะคะ ในคาบเดี๋ยวครูจะอัปเดตสถานะให้ตอนสองทุ่มนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ นักเรียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ
เสียงหายตัว
ค่ะ
こんにちは。